แม่ๆต้องรู้ ทารกปวดท้องแบบไหน สังเกตยังไงได้บ้าง มาดูกันเลยว่าอาการทารกปวดท้องมีกี่แบบ แวะกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนี้เลยนะคะ อาการปวดท้องพบได้มากในวัยทารก แต่แน่นอนว่าไม่ได้มีแบบเดียว มาดูกันค่ะว่าอาการปวดท้องมีอะไรบ้าง 1. ท้องอืด เป็นอาการที่เจอได้บ่อย แทบทุกคนจะต้องมีอาการแน่นท้อง ท้องเฟ้อแบบนี้เลยล่ะค่ะ โดยสาเหตุเกิดจากมีลมมากในกระเพาะ มักเกิดจากการดูดนม ไม่ว่าจะดูดนมขวด หรือว่าดูดนมแม่ในท่าที่ไม่เหมาะสม โดยลูกจะมีท้องป่องอย่างเห็นได้ชัด และร้องงอแงค่ะ หากมีอาการแบบนี้ควรจะไล่ลมให้ลูกนะคะ 2. กรดไหลย้อน กระเพาะเล็กๆของลูกถึงจะยังทำงานได้ไม่เต็มที่ แต่ก็เป็นกรดไหลย้อนได้เหมือนกันนะ หากลูกกินเร็วเกินไปหรือกินมากเกินไป ก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการกรดไหลย้อนได้ โดยลูกจะร้องไห้งอแง สำลัก มีอาการไอ หายใจลำบาก มีเสียงฟืดฟาด และมีอาการอาเจียนด้วย หากมีอาการนี้ควรอุ้มเรอ อุ้มพาดบ่า หรือว่าลูบหลังให้ลูกเรอหลังมื้ออาหารทุกครั้งนะคะ 3. ท้องผูก หากลูกกินนมแม่มักจะไม่ค่อยเจอปัญหานี้ แต่หากกินนมชงหรือว่านมผสม จะมีอาการท้องผูกง่ายกว่า รวมถึงหากสารอาหารในนมเปลี่ยน ทั้งการเปลี่ยนสูตรนม หรือจากอาหารที่แม่ทาน ก็ส่งผลให้เกิดอาการท้องผูกได้เช่นกัน หากลูกทานนมแม่ให้คุณแม่ทานอาหารที่มีกากใยสูง หากลูกทานอาหารเสริมได้แล้ว ให้จิบน้ำส้มหรือว่าน้ำลูกพรุนเพื่อช่วยขับถ่ายได้ แต่หากถ่ายเป็นเลือดต้องพบแพทย์ทันทีนะคะ 4. ท้องเสีย ท้องร่วง ท้องเสียเป็นอาการที่อันตรายมากๆ เพราะอาการนี้จะทำให้ลูกขาดน้ำได้จากการที่ขับถ่ายบ่อยเกินไป โดยทารกจะมีอาการอุจจาระเหลว มีน้ำมากผิดปกติ และมีกลิ่นเหม็น โดยส่วนใหญ่แล้วลูกจะมีอาการท้องเสียจากเชื้อไวรัสที่ปนเปื้อนมากับอาหารหรือว่าของเล่น ดังนั้นเรื่องความสะอาดสำคัญมากๆนะคะ เรื่องสุขภาพของลูกเป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจ โดยเฉพาะเรื่องอาการปวดท้องที่เป็นเรื่องสุขภาพภายใน ยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ
Okay.
เติบโตด้วยความรักและห่วงใย ใส่ใจในทุกอาการ ไม่อยากพลาดความรู้ใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe ช่องเด็กทารก Everything เอาไว้นะคะคุณแม่